การสร้าง header ใน New Google Sites นะคะ เพื่อให้ แสดงผลได้ทุกอุปกรณ์ นี่ขอแชร์ตัวอย่างแรกนะคะ เวลาเราจะแสดงผล อันนี้เราเวลาแสดงผลจะแสดงผลในโทรศัพท์แท็บเล็ตแล้วก็ PC นะคะ ถ้าตัวอย่างอันนี้เวลาเราแสดงผลในโทรศัพท์จะมองเห็นไม่ครบใช่ไหมคะ นี่ถ้าเป็นแท็บเล็ตก็ยังไม่ครบอยู่ดี ส่วน PC อันนี้ก็เป็นที่เราตั้งค่าเฉพาะตัว PC นะคะ นี่ตัวอย่างที่ 2 ถ้าตัวนี้นะคะเราแสดงผล อันนี้ผ่านโทรศัพท์นะคะ ผ่านโทรศัพท์ก็จะเห็นครบ ผ่านแท็บเล็ตนี่ก็จะเห็นครบ แล้วก็ผ่าน PC ก็จะเห็นครบ ผ่านโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งนะคะเมนูจะอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเวลาเราแสดงผล เราจะเห็นว่า 2 อันนี้ต่างกัน ทีนี้เราจะไปดูว่าเราจะสร้าง header นะคะ เพื่อให้แสดงผล ทั้ง 3 อุปกรณ์นะคะ สร้างอย่างไร เราจะสร้างใน Canva นะคะ การสร้าง header Google Sites นะคะ ให้แสดงผล ทั้ง 3 อุปกรณ์โทรศัพท์ แท็บเล็ต แล้วก็ PC เราจะสร้างใน Canva นะคะ ก็เข้ามาใน canva.com กำหนดขนาดเองนะคะ จะเป็น 2560 นะคะ คูณกับ 1440 พิกเซลนะคะ อันนี้เราก็สร้างดีไซน์ใหม่ สร้างดีไซน์ใหม่นะคะ 2560 ทีนี้เราก็มาเลือก พอเราสร้างเสร็จสมมุติเราจะเลือก รูปแบบ ที่มีไว้ให้ในตัว มีไว้ให้ใน ตัว Canva นะคะ อาจจะเลือกมาสัก หนึ่งแบบนะคะ เลือกหนึ่งแบบ ขอเลือกแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นต่อไปนะคะ เราจะมากำหนด safe zone นะคะว่าส่วนหัวและส่วนท้าย ให้ไปที่องค์ประกอบ เลือกรูปทรงที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยม เสร็จแล้วเราจะปิดส่วนหัวนะคะ โดยกำหนดเป็น safe zone ซึ่ง ความกว้างและความสูงนะคะ ก็จะ ไม่เกิน360 พิกเซลนะคะ อย่างตัวนี้เราจะกำหนดอยู่ที่ 356 นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการ ทำสำเนานะคะ ส่วนหัว ทำสำเนาแล้วก็ลากลงมาปิดด้านล่าง เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีปิดหัวปิดท้าย ส่วน safe zone ที่เราจะพิมพ์ข้อความหรือตกแต่งจะอยู่ระหว่างตรงกลางตรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็พิมพ์ข้อความได้เลย อันนี้อาจจะเป็นบทเรียน ออนไลน์ อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆนะคะ บทเรียนออนไลน์ แล้วก็ครู นันทา เสร็จแล้วเราอาจจะ อยากใส่ตกแต่งรูปภาพนะคะ ก็อาจจะไปเลือกองค์ประกอบ อันนี้ขอแชร์แบบง่ายๆนะคะ ก็วางรูปตรงนี้นะคะ หรือถ้าเราอยากใส่ รูปคุณครูด้วยนะคะ อาจจะเอารูปวงกลม วางใน safe zone ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปอัปโหลด รูปภาพเรา อันนี้มีรูปที่เราอัพไว้แล้ว มีรูปภาพ ที่เราอัพไว้แล้ว ก็เลือกรูปนะคะ ก็จะได้รูปมาใส่ประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า พิมพ์ข้อความใส่รูปภาพประกอบนะคะ เมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ค่อยลบ ไอ้ตัวข้างบนนี่เราออกนะคะ อันนี้เสร็จแล้ว แล้วก็ทำการดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดไป ก็ไปที่แชร์ ดาวน์โหลด ก็เป็น PNG นะคะ ทำการดาวน์โหลด เราก็จะได้ไฟล์ ไฟล์จะออกไปข้างนอกเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะลองเอาไปใส่ตรง header ดูนะคะ เอาไปใส่ header เอาไปใส่ในหน้าเว็บเราดูนะคะ ใส่ในหน้าเว็บเราดู เดี๋ยวขอสาธิต อันนี้บวกเป็นหน้าใหม่นะคะ test header test header อันนี้อันใหม่นะคะ test header เราก็จะเปลี่ยนรูปเลยนะคะ เอารูปอันเมื่อกี้ รูปเมื่อกี้นี้ ที่เราเซฟจะอยู่ในดาวน์โหลด เราจะลองเอามาใส่นะคะ พอใส่เสร็จก็ กำหนดขนาดนี่นะคะเราจะเห็นว่านี่ตัวอย่างเรามาใส่ เสร็จแล้วเรา ลองแสดงผลดูนะคะ ถ้าไปเป็นโทรศัพท์ เห็นไหมคะ ก็จะ เห็นว่าตรงนี้นะคะ รูปนี้ต้องขยับเข้ามาอีกนิดนึง แล้วก็ตัวนี้เหมือนกัน ก็จะอยู่ในตรง safe zone ตรงนี้ ถ้าเป็นแท็บเล็ตนะคะ ก็จะเห็นตรงนี้แท็บเล็ต หรือว่าถ้าเป็น PC ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าเป็นตรง PC ตรงนี้ ไปดูที่ธีมนะคะ เราลอง test ดูธีมแบบหลายแบบนะคะนักการทูต เสร็จแล้วมันจะมีถ้าตัว vision ตรงนี้ค่ะ ตัว vision นี่ถ้าเราใส่ปุ๊บนี่มันจะมี แถบเมนูขึ้นมาด้านบนและเราสามารถที่จะ กำหนดสีนะคะกำหนดสี ซึ่งตรง header ตรงนี้นะคะมันจะไม่มาทับกับตัวรูปภาพตรงนี้นะคะ ส่วนมากพอเราเลือก vision มันจะ รูปภาพที่เราจะทับกันเลยนะคะ แต่ถ้าเรากำหนดขนาดเป็น 2560คูณ1440 นะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเอามาใส่นะคะ เอามาใส่ได้พอเราวาง เวลาแสดงผล เวลาแสดงผลนะคะ ก็จะ แสดงผลได้ทั้ง 3 อุปกรณ์นะคะ แต่ข้อสังเกตคือจะต้อง รูปภาพตรงนี้จะอยู่ใน safe zone นะคะ อันนี้ชิดขอบ ไม่ชิดขอบเกินไปนะคะ ข้อความก็จะอยู่ตรงกลาง อันนี้เป็นโทรศัพท์ อันนี้เป็นแท็บเล็ต และอันนี้ก็เป็นตัว PC นะคะ ก็เป็นตัวอย่างถ้าเราไม่เอาแบบ vision เอาแบบราบเรียบธรรมดา ก็จะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่เราว่าเราจะเลือกธีมตัวไหน อันนี้ก็ลองไป ประยุกต์ใช้ดูนะคะ